出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめ。
ก็ต้องสร้างห้องตัวเองไง
เปิดห้องเอง
เออใช่สร้างห้องตัวเอง
เออไม่ไม่งั้น
อะไร
เมื่อกี้ก็บอกอยู่เออหัวม่วงในห้องอื่นนะเป็นยากนะ
เว็บเลือกสายอะไรอ่ะ
อ่าอะไรวะไอเสือทองนะ อัมเมอร์นะ
ถ้าทองอะจะได้เปลี่ยนสาย
อัมเมอร์เลอร์
หัวม่วง
เป็นสเกล
อัมเมอร์เลอร์
ห้องอื่นอะไม่ได้เป็นยากแต่เป็นไม่ได้
มันไม่มีมันไม่เป็นมันเป็นไม่ได้ไง
นอกจากจะไปขอไอทีกับพาร์ทกาลิน่า แต่ก็ไม่คงไม่มีคนหน้าด้านขนาดนั้น
ครบ
เข้าทางไหนเว้ย
เอาเอานี้ไป
อืมฮะ
ระวังคนด้วย
อ่ะเอาอะไรไป
อ๋อ
ดูไว้หน่อย
ไปได้ไปเลยโดนโดนเลยโดนเลย
ยาอะไรเนี่ย
ไปเลย
ไหน
อ้าวหัวส้มมีอยู่คนเดียวซะด้วยไม่ใช่ละ
ไหนสอง ไหนนี้
ไปไหนอะ
อืมมาหายไปนิดนึงวะ
ตรงนั้นใช่ไหม ไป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 
มามามีมีชุดก่อนเหล็กไหมชุดก่อนเหล็ก
ระวังระวังเดี๋ยวต้านโดนยิงละ
thank you
อันนี้เดินเล่นเฉยๆนะ
เอาเลย เอ้ย โอ้ยแล็ก เออแล็กแล็ก
โอ้ no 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 no
แล็กแล็ก
โอ้ no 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 ไม่มาเด้
ช่วยด้วยช่วยด้วย แล็ก
โอเคได้
กูสกูดกูดกูด
สุดยอด
ไปฝั่งนู้นป่ะ
สุดยอดเลย
มีอะไรป่ะ ไปฝั่งนู้นป่ะ
เอาเอาตกตาย เอ้ยธนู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 
เอารอธนู เอ็น พี
มันขึ้นไปได้ไงวะ
โคตรสวยเลย นี่คือมันเหมือนมันเหมือนท่อน้ำล้างจริงๆเลยนะเนี่ย
ไปหน่อยนั่นแหละ วัน หลัง
เฮ้ย
ต่อให้ เรียบร้อย
โอเค
มีมาอีกแล้ว
ฮะ ไหน
ไปมาวะ
อ๋อมัน
หมายถึงหมายถึงหมายถึงส SkyWar
มันต่ออยู่
มามามาเมื่อกี้มีคนเข้า
ช่างมันช่างมัน
มีคนเข้าทอล์กด้วยไง
เอาของไป เอาไปไปไปหลัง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  เฮ้ยตะกี้เอาชุดเพชร
ขอบคุณนะ
ไปโยนไปไหนอ๋อเหล็กนี่วะ ไปฝั่งนู้นป่ะ
เดี๋ยว
มีดาบเพชรใหม่ไหม
อืม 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 โอ้ยอะไรวะ
มีดาบเพชรอันใหม่ไหม
มีมีนะมีมี
เล่นอะไรกันเล่นด้วยอ้าวรีบมา
ขอดาบเพชรหน่อย
น่าจะหาทางทางดักนะ
อ๋อเลยส SkyWar มาเล่นสี่รีบมาเล่นสี่
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย เออโหลดเสร็จหมดละ
นี่เดินหาทางดักเลยนะ
ระวังหลังด้วย
โอ้โห
ระวัง
ดักเต็มเต็ม
โอ้ย
ปล่อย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 ให้มันไป
ปล่อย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 มันมันมันลองไปเอ็กลองไปเอ็ก
โหลดเสร็จ
ไปฝั่งนู้นไหม
โอ๊ยไม่ไม่ทันอือ
ออกมาออกมาออกมาเดี๋ยวโดนอีก ไหวเหรอ
โอ้โหมันต่อไปข้างบนอีกไอหอยหลอด
เดินไปสวม
ขึ้นไปด้านบนก็โดนอ่ะดิ ตายปะ
เฮ้ยอีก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 วันนี้อีกวันเดียว
โอ้
อ้าว what
What the fuck โดนไอ้นี่เหรอ
รอก่อนแป๊บนึงเข้าเกมอยู่
ตายได้ไงวะ
บล็อกคาซิติเคตอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอเค
รอก่อนแป๊บนึง
เอาเอาเอาชุดเกราะเพชรไป
นะขอขอบคุณนะ
โอเคปะไปต่อ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ไปรอกลางเฮ้ยตรงนู้นไงเจอแล้วอีกสองคนที่เหลือ
อย่าบอกตรงนี้ห้องบอส
ไหนไหนไหน
นี่นู่นเลยด้านบนเลย
บนไหน
บนนู้น ระวังด้วย ของหน้าหน้าไงมาแล้ว
ไม่ให้ช่วยอะไรไหมอ่ะ
เห็นปะเห็นเห็นปะ เฮ้ยมันป้องกันนะ
หมดแล้ว
โอ้ย
คิดแบบคิด
อุ้ย
ได้ปะ
แบบแบบอื่น
อืมไม่ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้โอ้โหแต่เลือดแต่เลือดเกือบไม่ไหวอยู่
ช่วยหน่อย
แหม
โอ้โอ้โอ้ยโดน
เอาลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
ไม่มียาพิษว่ะ
รอ
อืม
อืม
มียาพิษมียาพิษเอาป่ะ
เดี๋ยวนะรอเช็ดรอเช็ด refill ดีกว่า
ไป รอตรงนู้นฝั่งนู้นดีกว่า เอาเลย เดี๋ยวยิงให้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง แค่นั้นแค่แค่
หืม รอป่ะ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 เอาของก่อน ระวังหลังด้วยนะ
โอ้ ครับ
อ๋อ Ender Pearl เอาป่ะ
มีสิบอันแล้ว
เอ๊ะ
แก๊ปก็มี
ถ้ามันทำอะไรด้านบนเนี่ย คือมีอาหารไหมแก๊ปขอแก๊ปหน่อยดิ
เอานี่เอานี่
ขอบคุณครับ
เฮ้ยปาเลยชิบหาย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรมั้งไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยอีกแล้วอุ้ยจุ๊บอือทัน
โอเคมาละ
ระวังนะ
อืม
โอ้โห easy peasy จ้าไหนจ้า
Yeah จี จี
จีจี โอ้เสียดายไม่ได้อัด
เอ้ยอัดอยู่ไม่เป็นไร
รอก่อน
โอเค
<laughs>
รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวลงชื่อให้